สวัสดีครับผมนะ วันนี้นะครับอุกฤษขออนุญาตรายงานตัวครับผมนะฮะ วันนี้จะมา ให้ชมในเรื่องของงานต้นแบบ
เออนี่แม่ลูกเหลี่ยมมันต้องอย่างนี้ไหมขึ้นมานิดนึง
นะฮะ จักรยานปั่นน้ำออกกำลังกายไปในตัว
เออจ้ะ จ๋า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 เออ
นะเป็นลักษณะ spin bike นะฮะดูลักษณะการแตกตัวของสปริงเกอร์นะฮะก็ใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นงานต้นแบบเฉยๆนะฮะ
อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เป็นงานต้นแบบ นะลุงมาแอบมาดูด้วยนะลุงนะ
แอบดูนะแอบดูถ้าอยากที่ได้สั่งไง
<laughs> เอาโอเคนะฮะ
ถ้าสั่งประมาณพันหนึ่งพันหนึ่ง
อ่าพันหนึ่งนะฮะดูลักษณะการแตกน้ำของสปริงเกอร์นะฮะก็ถือว่า
เออ
รัศมีเกือบสองเมตรก็ใช้ได้
ต้องต้องล่อใหญ่กว่านี้
นะฮะอันนี้เป็นงานต้นแบบนะฮะ
เอา เอาวงเอาวงล่อใหญ่กว่านี้หน่อย
มีพรีเซนเตอร์มาปั่นออกกำลังกายช่วงเย็นนะฮะอ่า อ่าใช้ได้เลยนะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่า ห่างจากพื้นนี่ประมาณห้าสิบเซนเกือบแปดสิบเซน นะฮะ <laughs> โอเคนะฮะอ่ะ ช่วงนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับใครลองคิดต่อยอดดูได้นะฮะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับผมนะอุกฤษขอจบ รีวิวนะฮะจักรยาน spin bike นะฮะปั่นน้ำออกกำลังกายนะฮะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ